สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่อง จริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาที่สามแยกบางไผ่นะครับ ซอยสาม จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซอยนี้นะครับแถวๆนี้เขาจะเรียกกันว่าซอยเดอะริชนะครับเพื่อนๆ หากมาถนนนครอินทร์นะครับ ก็จะเข้าซอยโรงแรมเดอะริชนะครับ ขับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับ เจอสามแยก แรกเลยนะครับ ร้านนี้นะครับ ตลาดนี้นะครับ ตลาดบางไผ่ อยู่หัวมุมตรงสามแยกนี้เลยครับ เมนูนะครับก็มีทั้ง หมูย่างนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ หมูย่าง ลาบหมูทอด ไก่ทอด ร้านนี้ราคาคือดีงามมากๆแล้วเขาหมักหมูได้หอม ย่างจน หอมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นหมูติดมันนะครับ มีเนื้อสันคอนะครับ ราคาถูกมากไม้ละสิบบาทไม้ใหญ่ๆนะครับ หรือจะยกชิ้นนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วแต่เพื่อนๆสั่งเลยนะครับ ถัดมาด้านในนะครับ ก็จะเป็นร้านลาบ ร้าน ส้มตำ หรือจะเป็นอาหารตามสั่งนะครับ และอีกหนึ่งเมนูนะครับ หนึ่งร้านโปรดผมเลยนะครับ คือร้านโจ๊ก ข้าวต้มปลานะครับ ร้านนี้เลยนะครับ สูตรโบราณขนาดแท้นะครับ ร้านนี้แต่ก่อนนะครับ ขายอยู่ริมถนนนครอินทร์นะครับ ตรงไทยวัสดุนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ข้างนอกเขาห้ามขายไปอยู่ช่วงนึงนะครับ แกก็เลยขยับขยายมาขายตรงนี้และขายอยู่ยาวเลยนะครับเพื่อนๆ ข้างๆกันนะครับ ก็จะมีเมนู ผัดไทย แล้วก็หอยทอด อีกหนึ่งเมนูนะครับ เด็ดอร่อยมากนะครับ ติดอกติดใจก็คือคั่วไก่นะครับ หรือจะเป็นคั่วทะเลรวมมิตรนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ข้าวต้มนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ บาท พิเศษ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ข้าวต้มต้มจนข้าวบานสวยๆเลยนะครับ เพื่อนๆไม่เละจนเกินไปนะครับ ถ้าเละมันจะกลายเป็นโจ๊ก ร้านนี้คือ หอมตั้งแต่ตัวข้าวต้มอะครับ เพื่อนๆทานข้าวอย่างเดียวยังอร่อยเลยครับ นี่นะครับเป็นลาบทอดนะครับ ชุดหนึ่ง สามสิบ บาท เยอะมากๆ และรสชาติดีมากๆนะครับ เพื่อนๆ หอมมะนาว หอมข้าวคั่ว หอมพริกขั่วนะครับ ทอดกับตัวใบมะกรูดยังหอมเลยครับ เพื่อนๆ และกรอบมากๆ อร่อยมากๆ ราคามิตรภาพนะครับ สามสิบ บาท อย่างเยอะ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ตรงตลาดนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เนื่องจากสถานที่เขาเล็ก แต่เขาขายดีกันตลอดนะครับ นี่ครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบทานนะครับ ก็คือตัว หมูแดดเดียวนะครับ ร้านนี้เขาใช้การย่างนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ มันจะมีความหอม และย่างด้วยถ่านไฟอ่อนๆนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ เกรียมๆด้านนอกนะครับเพื่อนๆหอมๆเลยครับ ไม้หนึ่งก็มีตั้งแต่ สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะครับ ไม้ใหญ่มาก ไม้หนึ่งนี่เกือบขีดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ และที่สำคัญนะครับ หมูเขาเป็นหมูติดมันนะ ฉ่ำๆ อร่อยมากครับ และเนื้อหมูนี่เขานุ่มด้วยนะครับ นี่ครับ มาต่อกันที่ตัวร้านข้าวต้มนะครับเพื่อนๆ ข้าวต้มร้านนี้นะครับ เป็นชื่อร้านนะครับ ก็เป็นโจ๊กข้าวต้มสูตรโบราณนะครับเพื่อนๆ ครับ แล้วก็จะมีข้างๆเนี่ยก็จะเป็นลูกสาวแกนะครับ ทอดหอยทอดผัดไทยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ นี่ครับ อีกเมนูนะครับที่อร่อยเด็ดไม่แพ้กันนะครับ คือตัวคั่วไก่นะครับเพื่อนๆ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ แล้วก็เป็นรวมมิตร เจ็ดสิบ บาทนะครับเพื่อนๆ มีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ เป็นแบบเส้นทอดแบบกรอบๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นฉ่ำๆแฉะๆ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ จะเป็นไข่เยิ้มๆ หรือเอาไข่สุกๆก็ได้นะครับ ร้านนี้ กระทะนี้นะครับ สั่งมาเป็นตัวคั่วไก่รวมมิตร นี่ครับ และร้านนี้นะครับ ทั้งผัดไทยและหอยทอด และตัวก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ ร้านนี้ใช้น้ำมันหมูนะครับ แกเจียวเองนะครับ หอมมากๆ เมื่อเจียวน้ำมันหมูนะครับ ก็จะได้กากหมู และแกก็จะเจียวตัวกระเทียมต่อนะครับ เนี่ยนะครับ สีสันอรรถรสในการทานนะครับเพื่อนๆ signature ของความเป็นร้าน เขาเรียกอะไร ร้านแบบโบราณโบราณนะครับ ร้านที่ทำขายมายาวนานนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ และเครื่องดูครับ ใส่ไปเยอะมาก ตัวเครื่องนะครับ สำหรับกระทะนี้ เจ็ดสิบ บาทนะครับ มีทั้งไข่ กุ้ง ปลาหมึกกรอบ และปลาหมึกสดนะครับเพื่อนๆ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก็ต้องเป็นไก่นี่เองนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ ไม่มีการทำนะครับ ไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ทำสดๆใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวไก่เนี่ย คั่วสดๆใหม่ๆ หอมกลิ่นกระทะมากๆครับ และตัวปลาหมึกกรอบเนี่ย อย่างเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ ปลาหมึกสดก็สดเด้งกรอบอร่อยมาก แถมกุ้งนะครับ ยังสดๆใหม่ๆนะครับ แกซื้อของวันต่อวันนะครับเพื่อนๆ ขายหมดทุกวันนะครับ กับร้านนี้นะครับ นี่ครับ ร้านข้าวต้ม ร้านโจ๊กนะครับ ตรงตลาดตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดขายตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ จนไปถึงประมาณ สามทุ่มนะครับ แต่ร้านข้าวต้มและร้านโจ๊ก และผัดไทย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ย เปิดประมาณ ห้าโมงครึ่งนะครับ ปิดประมาณ สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ แล้วแต่หมดไวหรือหมดช้านะครับ นี่ครับ คั่วไก่เรามาแล้วนะครับ หอมกลิ่นกระทะมากๆครับ และเส้นกรอบๆโรยพริกไทยอย่างเดียวนี่คืออร่อยเลยครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ถ้าผมเจอของอร่อยนะครับ ไม่ต้องปรุงเลยครับเพื่อนๆ กินแบบรสชาติ original เนี่ยนะครับเพื่อนๆ แค่ซอสพริกอย่างเดียว รู้เรื่องเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ใส่ถาดใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็รองด้วยตัวใบตองนะครับ ตัวใบตองเนี่ยเวลาโดนเส้นร้อนๆ กลิ่นใบตองขึ้นมาอย่างหอมครับเพื่อนๆ ได้อรรถรสไปอีกหนึ่งแบบนะครับ สำหรับสองร้านนี้นะครับ ช้าหมดอด กินนะครับเพื่อนๆ คำเตือนเลยนะครับ ให้มาก่อนสองทุ่มนะครับ ของจะครบ ถ้ามาเลยสองทุ่มไปเนี่ย ของจะร่อยหรอแล้ว มีไม่ครบนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เส้นกรอบ หอมกลิ่นกระทะ หอมทั้งตัวน้ำมันหมูนี่มันเป็นเสน่ห์ของอาหารเลยนะครับเพื่อนๆ สมัยนี้นะครับ เขานิยมทานตัวน้ำมันหมูนะครับ เพราะมันมีการย่อยได้ดีกว่าตัวน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชเขาว่ามันจะไปจับตัวที่ลำไส้กันเยอะนะครับ แต่น้ำมันหมูเนี่ย มันมีการย่อยสลายออกมาจากร่างกายได้ง่ายกว่าครับ แต่หอมด้วยนะ มันเป็น รสชาติอย่างหนึ่งเลยนะครับ ของอาหารนะครับเพื่อนๆ ตัวน้ำมันหมูเนี่ย มันทำให้อาหารเนี่ยหอมมากๆ และผมว่าการทอดด้วยน้ำมันหมูเนี่ยมันกรอบมันอร่อยมากกว่านะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เจ็ดสิบบาท คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ ทั้งเส้น ทั้งเครื่องนี่อย่างเยอะครับ เส้นคือกรอบอร่อยมากๆครับ แล้วก็เขามีซอสพิเศษสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะครับ รสชาติอร่อยไม่ซ้ำเลยครับเพื่อนๆ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทางร้านนี้เลยนะครับ ต้องลองมาชิมครับ แล้วจะรักครับ กับร้านสองร้านนี้นะครับเพื่อนๆ เมนูโปรดของผมที่มาทานนะครับ ก็จะมีตัวผัดไทย ผัดไทยนี่เป็นแบบผัดไทย original เลยนะครับ คือเขาใช้ ตัวมะขามเปียกนะครับ คั่วกับน้ำตาลปี๊บ ซอส ผัดไทยของเขานี่คือหอมมากๆครับเพื่อนๆ เป็นเอกลักษณ์สีสันของเมืองนนท์เลยนะครับ จะออกสีชมพูชมพูสวยๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ อร่อยมาก รสชาติคือดีมากๆครับ ไม่ต้องปรุงเลยครับ ดูตัวปลาหมึกกรอบครับเพื่อนๆ คั่วกับกระทะแบบนี้ หอมกลิ่นกระทะ และปลาหมึกแกกรอบจริงๆครับ และรสชาตินี่อร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะครับเพื่อนๆ ซอสของทางร้านนี้คือดีงามมากๆครับเพื่อนๆ และตัวปลาหมึกสดนะครับ ร้านนี้คือใช้เป็นปลาหมึกสดๆใหม่ๆครับดูครับเพื่อนๆ เห็นสีแล้วก็รู้เลยว่าสดแน่นอนนะครับ และทอดมาแบบนี้ นี่ครับเนื้อยังเด้งๆอยู่เลยครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นปลาหมึกไม่สดมันจะเละนะครับ อันนี้คือสดมากๆ ให้เครื่องอย่างเยอะครับเพื่อนๆ ทั้งปลาหมึกสด ปลาหมึกกรอบ กุ้ง และไก่ นี่ครับ เปิดร้านปุ๊บนะครับ ลูกค้าเข้า นี่ผมมาตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะครับ มารอร้านเปิดเลยครับเพื่อนๆ ร้านนี้เนี่ย ถ้ามาช้านะครับ คิวยาวมากๆเลย ต้องมาก่อนเวลานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดูตัวไก่นะครับ ร้านนี้คือคั่วไก่สดๆใหม่ๆ มันจะได้ ความนุ่มนะครับ ไก่มันจะนุ่ม แล้วก็มีความหอมกลิ่นกระทะนะครับ ถ้าคั่วทิ้งไว้เนี่ย หรือคั่วทีละเยอะๆ มันจะเป็นอีก อีกแบบนึงเลยนะครับ คือมันจะแข็งกระด้างนะครับ ไก่เนี่ย ถ้าเราคั่วทิ้งไว้เนี่ย มันจะเนื้อมันจะแข็งกระด้าง แต่อันนี้คือคั่วใหม่ๆ ข้างนอกนะครับ มันจะได้ความ หอมจากกลิ่นกระทะนะครับ แล้วก็เนื้อนุ่มๆ อย่างเด็ดครับเพื่อนๆ มาต่อกันอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นเมนู ข้าวต้มนะครับ สำหรับร้านนี้นี่ก็คือแบบ หนึ่งในดวงใจนะครับ ถ้าคิดถึงข้าวต้มเมืองนนท์นะครับ ต้องร้านนี้เลย ข้าวต้มร้านนี้คือมีความหอมของตัว ตั้งแต่ตัว ข้าวที่ลวกกับตัวใบเตยนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเทศ สูตรพิเศษของทางป้าแกนะครับ แกจะมีสูตรของแกเลยนะครับ และมาตัวน้ำซุปนะครับ น้ำซุปนี่จะมีตั้งแต่น้ำซุปที่ต้มกับ กระดูกหมูนะครับ เพื่อนๆ ต้มจนมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกลมกล่อมนะครับ ตัว ตัวน้ำซุปเนี่ยมันเคี่ยวถึงนะครับ เพื่อนๆ มันจะมีความหอม หวานในตัวของเขาเองเลยนะครับ เพื่อนๆ และร้านนี้นะแกจะมีเครื่องเทศต่างหากมาใส่ในหม้อเล็กๆอีกทีหนึ่ง คือมีน้ำสต๊อกแล้วนะครับ แกก็จะเอาน้ำสต๊อกเนี่ยมาเทใส่หม้อเล็ก แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไป หอมมากๆ ยืนรอนั่งรอนี่คือกลิ่นแกหอมมากๆ คือถ้าน้ำซุปยังไม่ได้นะครับ ที่แกเปิดช้าคือน้ำซุปมันจะไม่ได้ แกก็จะไม่ขายนะครับเพื่อนๆ นี่ครับดูครับ อร่อยไม่ต้องปรุงสำหรับผมนะครับ ร้านนี้ผมใส่แค่ตัวพริกสด ในน้ำส้มอย่างเดียวเพราะผมเป็นคนชอบทานเผ็ดนะครับ และมันเผ็ดแบบธรรมชาติอย่างนี้มันจะอร่อยกว่านะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับใส่พริกขี้หนูสดเนี่ยกินเผ็ดจากพริกขี้หนูสดเนี่ยอย่างแจ่ม นี่ครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ ตัวเครื่องของข้าวต้มนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัว ไส้หมู ตับ มีหมูสับนะครับ หมูสับร้านนี้คือ เป็นหมูสับที่เอาไปบดกับตัวหมูเด้งนะครับเลยมัน มีความเด้งแล้วก็ได้รสมีความ หนึบจากเนื้อหมูนะครับเพื่อนๆนี่ครับดูตัวหมูสับนะครับร้านนี้ เด้งๆหอมๆ อย่างเด็ดนะครับเพื่อนๆรสดีมากๆแล้วก็จะมีตัวปลานะครับปลาก็ก้อนใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆเลยครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้คือเต้าหู้ นี่ครับเต้าหู้ หนึบๆแช่น้ำไว้มันก็จะหนึบๆนะครับหรือถ้าเรากินตอนที่มันยัง ไม่หนึบนะครับกินแบบสดๆเนี่ยคือกรอบ กรอบๆมันๆอร่อยมากๆครับเพื่อนๆและอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับข้าวต้มร้านนี้นะครับคือตัวเลือดนะครับร้านนี้เลือกใช้เลือดเป็ดด้วยนะครับเพื่อนๆ คือถ้าเป็นเลือดหมูเนี่ยมันจะเละมันจะไม่อร่อยแต่แกเลือกใช้เลือดเป็ด แกยอมจ่ายแพงกว่านะครับแต่ว่า ให้คนกินนะครับได้กินของดีๆนะครับดูครับเลือดเป็ด เด้งๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ และเลือดแกนะครับ หอมหวาน อร่อยอย่าบอกใครเลยนะครับเพื่อนๆ ทานคู่กับพริกน้ำส้มนะครับ สุดฟิน นี่ครับซดน้ำซุปนะครับเพื่อนๆอร่อยมาก สดแล้วมันสดชื่นชุ่มคอครับเพื่อนๆอร่อยจริงๆครับสำหรับร้านข้าวต้มร้านนี้นะครับเพื่อนๆแกขายมายาวนานน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะครับเพื่อนๆขายตั้งแต่ด้านนอกนะครับแล้วก็ย้ายมาข้างใน นี่ดูครับชิ้นเนื้อปลานะครับคือชิ้นใหญ่มากๆอร่อยครบจบ ในที่เดียวนะครับเพื่อนๆรับประกันเลยนะครับมาทานสองร้านนี้นะครับเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับร้านข้าวต้มโจ๊กสูตรโบราณนะครับ ผัดไทยและก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ มาทานตรงนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่เวลา ห้าโมงครึ่งนะครับไปจนถึงประมาณสามทุ่ม หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆก็ลองแวะมาทานดูนะครับ อยู่ซอยโรงแรมเดอะริชนะครับหรือซอยบางไผ่สามนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นกับคลิปนี้นะครับกับทางร้านหรือว่าผู้ที่เข้ามารับชมนะครับก็ต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับสวัสดีครับ